เอาคือประมาณนั้นมันแตก ฮะ คือวันนั้นคือบ่ดึก
สวัสดีครับบอใจอิสารไต้หวันครับวันนี้พร้อมทีมงานครับผม ที่มาหาปลาครับ ตอนนี้รอน้ำลงอยู่ ประมาณตอนเที่ยงมั้งล่ะ
เที่ยงแล้ว
ตอนเที่ยง
เดี๋ยวบอกว่าเราน้ำลง5 โมง 5 โมงพอดีนะ
รอครับรอน้ำลง ตอนนี้น้ำมันลึกอยู่ครับ ลงไปบ่ได้ ใส่แหบ่ได้ใส่ด่างครับ ใส่แห เป็นไงเบ้าจวด พร้อมบ่มื้อนี้เฮา
เมาข้างเมาข้าง
อยู่เนี่ยคือโคตร
เมื่อครั้งนี้ทำว่าปากกึกเลยไหม <laughs> เริ่มปากกึก
เมาข้างมันเมาข้าง
มื้อนี้เบ้าชวดครับ รู้สึกว่าจะติดขัดครับ
หนักแน่หน่อยมื้อนี้หนักแน่
ยังบ่ถอนครับกำลังสิถอน
เมาข้างมันขึ้นนี่หนักโพด
จะพาลงน้ำเย็นๆครับมันนี่ ปั่นเส้นน้ำแข็งอะเบิ่งทรงอะแดดกระบด เบิ่งบรรยากาศครับคนหาปลาครับ น้ำนี่น้ำบางนี้นี่ไหลมาจาก จะไปเชื่อมต่อทะเลบ่
อืม
จากทะเล เป็นน้ำเค็มครับ ผสมน้ำจืด
นั่นเลยอยู่
ก็ผสมกับ
เที่ยงเลย
บ่ถือว่าเค็มปานใดครับ ผสมน้ำจืดก็กลายเป็น
ทำเต้า
พอดีครับน้ำพอดี
น้ำพอดีมีบ่
<laughs> น้ำพอดี <laughs> ซิมไป
เพื่อเที่ยว
นี่ฮาว
你有没有抓到？
แข่งกันไหม
ไม่มีกั้งไหน
还没有，刚来。
แข่งกันไหม
嗯。
ดูว่าท้าแข่งกันทำนี่ไหม เอาจานพ่อมันเนี่ยจานมากินข้าวพ่อมัน
ว่าจะไม่กินข้าวกูท้องแห้งได้มื้อนี้ใครเรากินมาแล้ว
มื้อ นี้เบ้าจวดปากบอกกับปากกึกเมื่อคืนนี่จัดหนัก
จวดคือเก่านะ
เมื่อคืนจัดหนักครับเมื่อคืนนี่
เออน้าพี่น้อง
บ่บอกเลยมื้อนี้
อย่าเฝ้าตายเด้อยุ่มกันด่วนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มานั่งถ่าเก๊กซิดเบ็ดมื้อนี้
เอามาขู่ก่อนนะมันจะเลิกกันนะ
นั่งถ่าเก๊กซิดเบ็ดมื้อนี้ให้เขาซิดไปก่อนนั่นต่างคนต่างหากิน
โอ้ มาเห็นมาดีโรคโควิดวัน
สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรม
เอาออกมาขู่มันก่อนนะมันจะเลิกกันนะ
อามิตรพุทธ
มันจะเลิกแล้วต้องออกมาขู่ไงไม่รู้ว่าเองรออยู่ไง
เออแม่นอยู่
ออกมาขู่กันไง
เบียร์ลังหนึงก็เบิดแล้วถ้าเขาดูนี่
กินเลียนเบิดเด้
บ่กินเล่นแล้วกินอีหลีแล้วจนเมาแล้วเนาะ
กินถ่ายจนเมาเนาะ
บ่ได้โซ่ผลงานเลย เดี๋ยวเบ็ดมันใกล้เบิดถุงแล้วครับพี่น้องให้มันดึกเบิดถุงก่อนจังเฮาจังลงนี่นี่
นั่นน่ะมันกำลังเห่าสองคนนะ
รอให้มันมาก่อน
ไปเลย เมื่อกี้มันไม่ลงพื้นดินไม่ลงดิน นี่ นั่น แตกนี่หว่า รอตายนะ ดินใหญ่ ดินใหญ่ โคตรใหญ่เลย
ตากล้องอยากงุ้มน้ำ
เอา
เดี๋ยว
เอาจอบหักข้อมันก่อนหักข้อมันก่อนฟ้าบักไงเลย
เอา
สุดยอดเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวน้ำเล็กบ่ทั้งเนี่ย
บ่ลึกบ่ลึกบ่ลึก
เดี๋ยวคอยยังเด้อ
แต่ว่าต้นนี้ไหน ว่าบ่แล้วปลา ยกเนี่ยมันยกเนี่ย
มึงคักพี่น้องคักๆเอ้ยป่านินไง ใส่สอบใส่มันถือเด้อใส่ถืองู ปล่อยเลย
มีอยู่นะนี่เหลืออยู่นะ
บ่มีเบิดแล้ว
มันออกทางบ่
มันเหี่ยมันบ่ลงพื้น เหี่ยบ่ลงพื้น ถ้าไปจอบปลากระบอกนะ
ปลาบอกละนั่นน่ะ
นั่นปลานั่น เอาไม่ต้องปล่อยปลานิ่งท้อง
ปลาอะไรวะ
ปลานิ่งท้อง
ปลาแดง
ปล่อยนะได้ของ
เอาเลย
ปล่อยสู่ธรรมชาติ สีแดงไง
ถ่ายรูปปะ
ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปภาพ หนึ่งสอง อ่ะโอเค
ยัง
อีกสองภาพหนึ่ง เอา
มาปลดแหกัน แก้กัน เอาปลากันไม่มีปลากิน
ใส่สองตัวแล้ว
สวย
แต่ละ
แตกไรจับ
ปลาอะไรวะน่ะ
ปลาบอก
ปลากระบอก อะไรไป
มันพันด่างปลาบอกพันแอน นั่นปลากระบอกพันด่างนั่น
ตาโตตาเดียว
มันเป็นขวด
บอลเราปลาขึ้นบอลแล้ว
เอาหิน
เอาตีนลงเอาตีนลงให้ดีๆ
โอ้ย
อุ้ย แล้วตาตกน้ำจะมองได้อยู่
ปลาบอก
หารุ่นครับหารุ่นโอ้ตัวใหญ่เลยเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้นี่มันโคตรใหญ่เลยว่ะ
เออ
หายยังแม่นหายยัง
สามตัวสามตัวนี่
นี่จะมองได้อยู่ จะมอง
โอ้นี่โคตรใหญ่เลยว่ะ
บักนินไงอยู่น้ำไผ่แล้วเดี๋ยวนี้มาเอามาเอาโอ้ฉีกแห
เออ เดี๋ยว พี่ตัวนึงยุ่งหลังพี่
โอ้ฉีกแหออก
ออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกหลังเนี่ย
ฉีกแหเลยแหขาดล้มคนบุญแหไหม
โอ้ย น่าจะจับขึ้นมาหลุดเนาะ
มันจับว่าได้มันปาด
พี่มันออกบุดไปเรื่องหลังแบบบอลบุยออกไปเลย
บักนินไงเลย ปัด ออกแล้วปลานิ่นไงน่ะมันฉีกแหขาดล้มพี่ เอานี่มาเอาปลดปลากระบอกนี่
โอ้มันลึก
มาปลดปลาบอกกัน
เดี๋ยว
นี่ ปลาบอก
สองตัวเนี่ย
คอยจับมือหนึ่งอยู่มันน่ะ
หักคอหักคอไป
โคตรใหญ่เลยว่ะ
บัวหักคอไปเลย
ปลานิ่นตัวนั้นบักไงเลยล่ะเป็นแผ่นแป้งเลยล่ะ
ออกไปนี่ไปแล้วกี้เนี่ย
เห็น
ตัวที่ปล่อยมันนั่นแหละกับแม่น
ตัวนั้นแหละมันกลับขึ้นมาเหรอวะโธ
หักคอไปรวด
ปลานี่แหขาดบักไงเลย
แมงทง โอ้ทงไปพุ่นแล้วทง
เอาหาความ ปลาถูกปลาถูกข่อยบอกมันที่เรียกมันแอบอยู่ขาข่อยนั่นเออ
วันนี้ตัวใหญ่กี้ ถูกอยู่สามตัวล่ะ
แป้นหนึ่งนะ ทอแผ่นแป้นเลยแหอันนี้บ่ทนว่ะแหอันนี้ขาดเลย
น้อย
โอ้กะเอียนท่อกันนะกับอันเฮาเอาเมื่อนั้น
น้อยกว่าน้อยกว่านั้นอยู่อะ
เอาถุงมาแม่จาน
วันนี้ไปแล้วกี่ตัวโอ้เราสองตัวทั้งตัวกี่ถูกตัวมันอยู่ เดี๋ยวจะเพิ่งได้ยังเพิ่งเลิกยังเพิ่งเลิก ยังไม่เลิกเดี๋ยว
ที่ถงพร้อม โอ้ย
โอ้เนี่ยของท้องกูว่าขาดแล้วบ่เอาถุงเขาก็ไปพุ่นแล้วยังอยู่บ่ ยังบ่
อยู่
ฮะ
อยู่
ปลายังปลาโดปลา
มันเน้น
บอก ปลาบอกบ่
มันเน้นอยู่ ได้หินเนี่ย ประมาณสัก2 โลเลย เห็นไหม
เข่าเผาแล้วเข่าเผาแล้ว
เห็นไหม เนี่ย
มันเข่าเผาแล้ว มันเข่าเผาแล้วเอาบัง โอ้เสียดายเสียดายตรงกัน ขาคอยหุ่นปลากระบอกมาอีกแล้ว มา
เดี๋ยว
คุณเห็นรถหลังโอ้กูบอกเลยรถหลัง
ยังไม่อยู่นะยังไม่ข่าวเลยตัวนึงนะ
ฮะมันเข่าเผาแล้วว่า
ยังไม่ข่าวเลย ยัง
หายแล้วพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อหายไปแล้ว
โอ้ย เหนื่อย
<laughs> นี่ใช่หันใจบอก
โอ้ปลากระบอกขึ้นชั่วแล้ว
เหนื่อย เดี๋ยวยังไม่ข่าวเลย
มันเข่าเผาแล้ว
สองตัวน่ะไม่ข่าวเลย
มันเข่าเผาแล้ว
ยัง
คอยเห็นตัวเดียวนี่ โอ้ปลากระบอกขึ้นชั่ววะ
ตัวน้อย ตัวน้อยมา
เอา
ไม่ใช่ไปไหนมา
ตัวใหญ่มันฉีกแงออก
ยังไงเนี่ยกินไง
เอาคือรถ คือรถสีบ้านป่าบัวคุณขึ้นโซ่แล้วคุณ
อุ้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่นะ
สีบ้านป่าบัวมันแล่นขึ้นโซ่แล้วเห็นมั้ย
เห็นแตหลังไงไปยืน
เออมันหาหมองตายมัน
ยังอยู่ไหน
ฮะ
ต่ำนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตามตรงนี้
โอ้ปล่อยมันหยัง
ปลดออกเลย ปลดออกใส่เนี่ยปลดออก
เอาอย่างเดียวนะบ่มีปล่อยนะ เอาถุงยางโอ้ยนี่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 
ไปยัง
นี่อยู่นี่อาบัง อาบังอยู่พี่อยู่พี่
อยู่นี่
ฮะ
โอ้
บ่ยังมีอีกนี่
ปนิน
ฮะ
ฮะปนิน อยู่นี่
ฮะ เอาปลดออกกัน ปลดออกกัน โอ้โหบอก
ถือ
ถือไว้ถือไว้หักคอเลย
โอ้ โหหยุดกินหยุดกินหยุดกิน พี่พี่พี่เหยียบคว้าไปแล้วเหยียบคว้าไปแล้วโอ้ปลานิ่น้อย
วันนี้เตะ
ปลานิ่น้อยปลานิ่น้อย ปลานิ่น้อยปลานิ่น้อย เอา มันต่ำช่วงแห้งไว้เอา เออว่ามันไม่ได้กินได้กินอยู่ตัวนี้
หมันครับพี่น้องวันนี้หมันครับเขาทาอยู่ ขอทา อดรอมาด่วนครับใช้เวลาชั่วโมง2 ชั่วโมงรอเขาถูกเบ็ดเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งได้ลงมาครับโอ้ ลงมากับมันจะ10 นาทีละ20 นาทีละได้เลย
เอาป่ายังเก่าไว้ก่อนนะเฮามัน
หักคอซะนะ
หักเลยให้มันดิ้นเถอะ ดัดตรงไหนกระไตก็ไหม
ปล่อยโซ่เลยวะ
ไม่เอาไม่เอาปล่อยปล่อย
เอาไปกี้
กินของเที่ยงนะหิวของไว้ดิเจ๊ ไปไปไป
ปลากระบอกมันขึ้นโซ่อยู่
โอ้ตกน้ำไปแล้ว
ไปแล้วโอ้
เอา
ย
ถุงเหรอ
ว่าไปยังว่าไปยังว่าไปยัง
ใส่ถุงมือถือเนาะ
ปวดแหมันปวดแห มันมีอีกด้วย
อันนี้ปลากระบอกโอ้กะเพรา
โอ้ยบักบัวบักไงพุ่น
กับปลาตัวเก้าละนั่นน่ะ
ครับบัวคนละตัว
ปลา
ตัวใหม่ตัวใหม่
คนละตัวตัวนั้นตัวน้อย นั่นเหมือนไปไอเนี่ย
โอ้ย
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นลุด
ไปเลย
สุดยอดเลยนะ
ปลาตัวนี้หายไปใส่วะ เห็นทหางอยู่เนี่ย
นี่อยู่นี่แหละ
โอ้ปุ่นปุ่นหนุนปุ่นปุ่นฟังปุ่น
โอ้ นี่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 น้อยอยู่นี่ เอาโอ้โหหักคอเลยหักคอเลยมันฉีกแหออกแล้วเนี่ย หักคอมันเลย
โอ้แห้งเลยวะ
แฮปปี้
ต่ำนะจุกเลยวะ
แหบ่เปลี่ยนเจ้าพันไว้นี่
พันแหไว้หยัง
มันจะฉีกแหแล้วเนี่ย
เออน่ะ
เออนั่นแหละแหบ่ได้เปลี่ยนหรอก
อ้าวโอเคเป็นเลย เหมาไงวะเนี่ย
บ่มาปานนี้
อะไรวะเนี่ย
ลาถึงแล้วได้เข้าไปเออ
นี่ นั่นละ เจ้าของนั่น
อ้าว
เดี๋ยวเปิดก่อนเออ
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยอย่าปล่อย
เฮ้ยปะทองปะทองเยอะ
ปลาท้องตัวเก่าหั่นละ
เออตัวคนละตัว
บ่คนละตัวอันนี้ตัวใหญ่กว่า
คนละตัวเดียว เอาบ่ให้ปล่อยอีก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาต้องปล่อยต้องปล่อย อันนี้เฮ้ยปลาหมอสี
เบิ่งแหขาด
หมอสี
เบิ่งบางแหขาดบางจับมือจับมันน่ะบางปลานี่อยู่มันแหขาดเลยนะหูตัว
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง
หมอสีไหมมีหัวโหนกความนี่
ลมหัวนะ มันต่ำก้อนหินน่ะนะ
หัวโนเลย
หมอสี
หมอสีเดี๋ยวมันต่ำก้อนหินในหัวนู
ผมชอบเลี้ยงหมอสีนะ หนูหัวมัน สุดยอดเลยนะ ชอบชอบ ชอบหมอสี
ถ่ายรูปไป ปล่อย
ปล่อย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 อย่ามาถือแหเด้อมันสิตายที่นี่
ไปนะจ๊ะ
โอ้หมอสีเฮ้
เห็นปะเห็นปะ
เอาจับซะเอง
เอาตีถงแม่จับบ่ได้เด้งกำข้อไว้แน่นแล้วตีถงกันอาบัน
ที่ปากเลย
เห็นมี
มีปาดตัวนึงอยู่นี่
ไม่มี
เอาใส่ถุง
มันต่ำข่อยอยู่ว่าหั่น
ที่ถุงใส่กัน
ไม่มี
เออนั่นละ
บ่มีก็เหือตัว
งุมดีงุมดี งุมดี
ไม่เห็น มันเป็นโพรงเป็นโพรงใหญ่
บ่มันต่ำข่อยอยู่นี่แม่ข่อยจับปาดตัวนี้อยู่มันต่ำข่อยอยู่
เป็นโพรงใหญ่มันออกเป็นออกมันออก เนี่ยหินก้อนใหญ่
ฮะบ่มีก็เหือเด้อ สนใจยัง
หลังงานนี่
เดี๋ยวขาดแห
แต่พอ
โอ้ยอย่าถอดถุงอย่าถอดถุงขาเข้าเบิ่งนี่เป็นหยังถือน้ำเปี้ยออกเลย เจ้าแม่ข้าก็ลักอยู่ ตอนนี้ละ จำนี่เพราะมันต้องวันแตกแห้ง โอ้แต่ว่ามันแตกของมือนั่นอยู่
ตัวอยู่
มันเป็นน้ำหนำเลยเนี่ยโอ้ยตันเห็นตัวแล้วเรียบตีนเรียบตีนเลย
โอ้โห โอ้ยจำ
เรียบตีน จุดจอบไม่เตะยกตีนยูตีนไว้
กินไม่จำเลย
โอ้ขาวภาพเลยวะ ตัว
โอ้ โห
วันตัวนี้หาม
เหยียบเอียงวะ กูรู้อีนี่ เหยียบถึกปลายังวะ
ปลากระบอกเลย เดี๋ยวมาเอาตัวนี้ก่อน
โอ้ยแม่นี่หลีพี่น้ำตีนเลยเขากางเกง
จับเหรอ
ออกแล้ว ปลากระบอก เบาเบาอันจวดพาเบาครับ
เดี๋ยว มันจะได้กินแรงไม่ดอกมัน ว่าตัวเดียวเหรอ แน่นอน มันตัวเดียวเนี่ย เดี๋ยวจังกลับขึ้นไปพูดให้มันตาย ฮะ
เนี่ย
วันนี้มันปวดหิน
โอ้ยอยู่ในโขดหินเนี่ยเหยียบมึงหันว่าเหยียบมันจะมุดเอาแล้วหันน่ะขากล่องเสื้อ
ว่าต้องแตกขั้วแล้วเนี่ย
แวะขี่ไป
แล้วขี่ได้ตัวนี้
แวะขี่เอาเตี๋ย <laughs> กูดำบึกเทวะ
จับไปก็เจ้าจะสองสามตัวเลยเด้อก็เจ้าจะเนี่ยไม่กวนนะถุง มาจันถุงมา
เอา พูดเปิดซอยนะมึงมีมือ
อันนี้เดี๋ยวเมียไว้หาเมียกินแรงอันนั้นเขา อันนี้กับเขา
มาหาวันนี้
เอาไป
ฮะหนาเนี่ย
โอ้นางอายเหี้ย
ยังหลังอยู่ได้ปะเนาะ เอาได้ปะเอาได้ปะ หูหมอ
ทันจ้อย
ทันอยู่แต่มันลบไปน้ำหินนะ
ไม่อยู่
พุ่นไว้แล้วพุ่น ออกหลังก่อน
ผมไม่ได้
ตำปื้อเลยพุ่งจักไปเลยมัน
บ่ทันมันไปก็ซ่า
ไม่ออกพัดออกไม่ทัน
ร้อยยามกัน
เนี่ย ออกมันนี่
แหแตกไว้ก็มันไป
บ่มันจิตหลอดไอ้ซ่อมนี่ไป
มันก็มั่นใจว่าท่านมันอยู่
เห็น
พอเห็น สมราคาแล้ว800กินน้ำนี่แหละเขาว่า
โอ้ยหินไหมล่ะ
โอ้ก็แหเด็กน้อยเนาะเอามาวันเอาผู้ใหญ่นะวันน่ะแหเอาปลาเด็กน้อยอ่ะ
โอ้ก็ว่า
คุ้มค่าแล้วบัดนี้
เหียด่างเก่าก็ตา
แหปลาน้อยว่าวันปลาใหญ่
นี่ล่ะแต่ว่ามันเหนียวกว่านี้
มันบ่ขาดตรงนี้นะอันนี้ปลากระบอกต่ำกับสี่ขวกสี่ขวกว่าบ่
แหมเหนียวกว่านี้ไม่ขาดง่ายวันนี้นี่มันขาดง่ายโพด วันนี้ตัวสองล้มก็อยู่นะแล้วนี่ขาดเฉยเนาะ
เหียด่างนั่นนะ บ่ต้องงุ่มยากนะปลานิ่มตัวนั้นนะ
เอาเขา
เข้าเลยนะ
แหได้สูตร
ได้สูตร
นี่ก็ผมหลังจากที่ได้มาครับผมนี่ละวิธีกี้แบบใด เป้าจวดกี้แบบใดที่กี้แบบนี้เป้าจวด
กีไฟกีไฟสูบยาอยู่บ่สุภาพสูบยาอยู่สูบยาอยู่บ่จวดสูบยาอยู่
โอ้ใส่อย่างเนาะนี่เนาะ
ก็ใส่ไฟตัวบ่ใส่ไฟ
บ่สีขาวนี่แหมใส่อย่าง
เนี่ยมันสองตัวได้มั้ย หนาว
บักปูก็บ่เอิ้นบักปูมานำ
มันไปส่งเพื่อน
ฮะ
ไปส่งเพื่อนมัน
บักอันบักฟุ้งจวดนี่ บักฟุ้งจวดไปเลย
กลับแล้ว
ฮะ
กลับแล้ว
มันซื้ออย่างบ่
บักฟุ้ง บักฟุ้งจวด เอาคือกลับ
มันไปทำงานพรุ่งนี้
มันนี่ปลากระบอกตัวหนึง
มันนินตัวนึง
ปลาหนึงตัวหนึงครับ
จากที่ไป ที่นอนบอกกู อยู่นู่นไม่มีที่นอน
เขาไม่ให้บอก มันเพิ่งมาไง มาได้2 วัน
ทำงานได้2 วัน
เอาเขากัน
เอาพี่น้องเขา
จวดด้วยเราอีหลามานั่งกินน้ำไอ้แม่
กินแล้ว
ไปกินยาบักเก็มจังไดก็จ่อยคักจ่อยเนี่ยเถอะ
ไม่ต้องซื้อทานเลย แซ่บบ่
น้องเดียวไปปลูกอยู่หรอ
เออไปปลูกไหม
น้องเดียวไปปลูกอยู่หรอ
บอกเอาต้นดี
ฮะ เดี๋ยวไปปลูกอยู่หอนะ เออ นี่ อันนี้ฮากอะไร เออ อันนี้เดี๋ยวผมก็
เดี๋ยวผม
เอามาหยังเงินหมกพริกกันนี่เขาบ่กิน
กิน
เอามาทำไมอ่ะ
คุณน่ะ เพิ่นเอามาฝากอะ ของฝากอะ
มันยังกระดกกระเดียนั่นน่ะ
หน้าเม็ดน่ะมาปลูกน่ะ ในเกิดน่ะ
ขอบคุณหลายเด้อเฒ่าแก่
น่ะมาปลูก กอดต้นไปปลูก
สิปลูกจนต้น เอ้ย สิอยู่จนปลูกต้นใหญ่พุ้นติ
อุ้ย
ปลูกแล้วสุกเลย
เออน่ะ เออน่ะ ปลูกอย่างนั้นน่ะ
ปลูกแล้วสุกเลย
หน่วยไปปลูกดีกว่าเก๋ กว่าต้นไปปลูก
เออ เดี๋ยวต้นไปปลูก มันรกเสียมันเสียดายมัน
เอา อันนี้ปลูกแล้วสุกเลย เก็บกินได้
โอ้ ก่อนมันปลูกมันก็บ่ค่อยขึ้นก่อน เสียเส้นบ่
อ่ะ เอามาตำแจ่วอันเนี้ย
มีรถเจ้าใส่
มะเขือน้อย
เอาพริกน้อยก่อน
เห็นบ่ล่ะ มะพริกน้อยอ่ะ เห็นอยู่บ่
เห็น
มันเห็นแต่แนวใหญ่แล้วก่อน แนวน้อยบ่เห็น
ปลาบ่ได้มื้อนี่
เออ บ่ได้ เขาก็บ่เป็นหยังกินอยู่ป่า
คนหลาย
เขาคิดเบ็ด
หลายวันนี้
ไปนั่งถ่ายจนฮอดบ่ายโมงจังได้ลง
ใครอ่ะ
ไป